สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆวันนี้ก็มาเที่ยวป่าเที่ยวเขากันอีกครับ บริเวณนี้ก็เป็นยอดของภูเขาหินครับ มาเจอกับโพค้างคาวต้นเล็กๆขึ้นอยู่ในซอกหิน เขาเป็นต้นไม้ประเภทโขดครับ คนนิยมนำไปทำบอนไซสายโขด จะเรียกชื่อกันว่าโพค้างคาวเพราะว่ามีใบคล้ายๆค้างคาวกลางปีก แล้วก็มีคล้ายๆติ่ง เหมือนเล็บมือของผู้หญิงนะครับอยู่ที่ขอบใบทั้ง ครบทั้ง5เล็บเลยครับ ก็เรียกกันว่าเสน่ห์นางพิมพ์ แต่ถ้าแตกใบใหม่ๆใบก็จะเป็นสีแดงเขาจะเรียกว่านารีแดง คนก็จะนิยมนำไปปลูกในแก้วครับ ในแก้วกาแฟในถ้วย เซรามิก ปลูกโชว์ปลูกประดับตามโต๊ะ วันนี้มาเจอเขาอยู่คู่กับ สบู่เลือดตัวเมียหรือว่าบัวเครือ นี่ครับสบู่เลือดตัวเมียหรือว่าบัวเครือ บางคนก็เรียกบอระเพ็ดพุงช้าง อันนี้ก็ขึ้นอยู่ในซอกหินครับ เป็นประเภทว่านนะครับว่านสบู่เลือดตัวเมียก็มีสรรพคุณทางยา คือ คนเขา เอาไปทำยาอายุวัฒนะครับ เอาหัวเนี่ยไปปอกเปลือกออกต้องหัวใหญ่ๆนะครับ หัวขนาดกำปั้นหรือว่าขนาดหัวเข่า เอาไปหั่นซอยๆๆๆเป็นชิ้นเล็กๆแล้วก็ใส่ในโหลแล้วก็เอาน้ำผึ้ง เทใส่แช่ตู้เย็นไว้แล้ว ตักกินวันละคำ วันละช้อนเป็นยาอายุวัฒนะ อันนี้ฟังหูไว้หูนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะครับเพียงแต่เขาเล่าให้ฟังครับผมเองก็ไม่เคยลองครับ แต่ว่าเคยอ่านเจอใน Google นะครับ มันก็มีรายละเอียด เขาบอกว่าเป็นสมุนไพรอีกชนิดหนึ่ง แต่ปัจจุบันนี้นิยมไปทำไม้ประดับครับ ขึ้นในซอกหิน นี่คือสถานที่เกิดสถานที่ขึ้นของเขาจริงๆเลยครับ เขาจะเกิดแบบนี้ขึ้นแบบนี้ พวกนี้พอหน้าแล้งก็ใบแห้งเหี่ยวหายไป พอถึงหน้าฝน ฝนตกลงมาหัวที่อยู่ในหินเนี่ยก็จะแตกต้นแตกใบขึ้นมาใหม่ อันนี้กลับมาที่โพค้างคาวหรือว่าเสน่ห์นางพิมพ์ เดาๆเอาว่าเม็ดหรือว่าเกสรของเขาเนี่ยจะกระเด็นมาตกตรงเนี้ย เลยงอกขึ้นตรงนี้ อันนี้ลากลงดินไม่ได้ก็เลยกลายเป็นไม้แคะ เป็นบอนไซธรรมชาติไปเลย ครับก็เก็บภาพบรรยากาศมาฝากเอามาแบ่งปันกันดูชมครับ ขอจบคลิปแต่เพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ